กูเชื่อว่าหลายคนเป็นนะเว้ย อยากทำคอนเทนต์ อยากสร้างตัวตน อยากเป็นที่รู้จัก แต่คิดว่าตัวเองแม่งทำไม่ได้ว่ะ หรือพอถ่ายคลิปออกมาแล้วแบบโคตรห่วยอะ เสียงก็เบา แสงก็มืด พูดก็ติดๆขัดๆ เลยไม่กล้าโพสต์ออกมาสักที กูเข้าใจนะเว้ย เพราะตอนแรกอะกูก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน แต่พอกูเริ่มทำจริงๆอะกูถึงได้เข้าใจว่าไอ้ความไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละ มันคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดแล้ว การทำคอนเทนต์อะมันไม่ต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกก็ได้นะเว้ย มันก็เหมือนกับการที่มึงเรียนวิ่งอะ มึงไม่สามารถวิ่งมาราธอนได้ตั้งแต่วันแรกหรอก แต่ว่ามึงต้องเริ่มจากก้าวเล็กๆก่อน แล้วก็ค่อยๆเพิ่ม skill เพิ่มทักษะ เพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งอ่ะมึงสามารถวิ่งมาราธอนได้ สามสิบ กิโล สี่สิบ กิโล มันก็เหมือนกันเว้ย คลิปแรกๆของมึงอ่ะมันอาจจะห่วยก็จริงนะ แต่สิ่งที่มันให้มึงกลับมาก็คือการที่มึงอ่ะเริ่มมีพื้นที่ของตัวเองในโลกออนไลน์ เริ่มรู้ถึงจุดอ่อนของตัวเอง คลิปไหนอาจจะแบบพูดเสียงเบาบ้าง แสงมืดบ้าง มึงก็ค่อยๆปรับแก้ไปเรื่อยๆ และทุกครั้งที่มึงโพสต์นะ ถึงแม่งไม่สมบูรณ์แบบอะแต่มึงก็จะรู้เลยว่ามึงทำได้ แล้วพอมีคนเริ่มเชื่อใจมึง เริ่มอินกับสิ่งที่มึงพูดอะโอกาสใหม่ๆมันถึงจะเข้ามาเว้ย ไม่ว่าจะเป็นด้านของสปอนเซอร์ ด้านความเชื่อใจ หรือว่าโอกาสทางธุรกิจที่พวกมึงกำลังทำอยู่ แต่ก่อนที่มันจะไปถึงวันนั้นได้อะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การทำคลิปห่วยๆออกมานะเว้ย แต่มันคือการที่มึงไม่เริ่มเลยต่างหาก คนส่วนใหญ่มักรอให้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอวันที่ตัวเองจะ perfect แต่โลกแห่งความเป็นจริงมันไม่มีวันนั้นนะดิ ทางออกที่ดีที่สุดก็คือการที่มึงอ่ะต้องเริ่มทำวันนี้เว้ย ไม่ว่าคลิปมันจะห่วยไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม แต่ทุกครั้งที่มึงโพสต์คลิปออกไปอ่ะ มันคือบันไดที่จะพามึงก้าวไปสู่คลิปที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะ จนวันหนึ่งอ่ะมึงจะเห็นถึงพัฒนาการของตัวเอง แล้วมันจะทำให้มึงรู้เลยว่ามึงโตไปมากกว่าวันแรกมากๆอ่ะ โอกาสใหม่ๆอ่ะมันถึงจะเข้ามาแบบที่พวกมึงไม่ทันตั้งตัวเลยเว้ย แล้วถ้าพวกมึงอยากที่จะเริ่มทำคอนเทนต์อยากที่จะเริ่มต้นสร้างตัวตน กูเชื่อว่าพวกมึงอ่ะทำได้เว้ย แต่กูขอแค่อย่างเดียว
คือ
เลิกอ้าง เลิกกลัว และลงมือทำมันจริงๆสักทีเว้ย